จ.ป.ร.
เราจะพาไปดูน้ำตกที่เล็กๆแต่ไม่ธรรมดา เพราะว่ามีปรมาภิไธยของรัชกาลที่ 5 จารึกอยู่ และไปทดสอบร่างกายด้วยการขึ้นเขาถ้ำพระโพธิสัตว์ ขึ้นไปชมความงามของศิลาจารึกสมัยทวารวดีที่มีอายุกว่าพันปี จะรอดหรือจะร่วงตามไปกับ Anek ไปไหนมา
เหนื่อยมาก เอาละครับ วันนี้เราจะไปไหว้พระวัดพระโพธิสัตว์นะครับ อยู่ ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอยนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปแก่งคอย วันนี้วันเสาร์ รถ ติด ถึงเนินทับกวางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องกลับรถไปฝั่งนู้น วันนี้วันเสาร์รถติดมากเลย ผ่านไฟแดงมาก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ยาวเลย อาจจะระวังรถ10ล้อหน่อยนะครับ รถ10ล้อจะเยอะ ลิงเยอะมากครับ เนี่ยพระโพธิสัตว์กวนอิม โอบล้อมไปด้วย ภูเขาใหญ่อยู่ข้างหลังครับ สวยงาม ลิงมาแล้วลิงมาแล้ว ลิงมาแล้วลิงมาแล้ว ลิงมาแล้ว ธรรมชาติมากครับ ต้นไม้ใหญ่สูงใหญ่มาก ไล่ลิงกัน ว้าว น้ำตก สวยงาม ก่อนที่เราจะ ไปดูอะไร เรามาไหว้ศาลเจ้าพ่อน้ำพุก่อนนะครับ ศาลเจ้าพ่อน้ำพุ ขอให้เดินทางปลอดภัย ตอนนี้ยังมีน้ำอยู่นะครับ น้ำยังมีอยู่ แต่ก็แห้ง น้ำน้อยละ ถ้าน้ำเยอะน้ำจะพุ่งกระจายสวยงามนะครับ อันนี้เหลือน้ำเหลือน้อยละ อันนี้คือประวัติน้ำตกจปร.อันนี้น้ำยังน้อยหน่อย ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับน้ำ ต่อไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ไปขึ้นถ้ำกัน ถ้าใครจะขึ้นเขาจะมีไกด์พาขึ้นไปนะครับ แต่เรา ขึ้นไปเองนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ถ้ำและธรณีวิทยา ธรรมชาตินะครับ จะมีพวกหินปูนหินต่างๆนะครับ ที่ให้เราศึกษาธรรมชาติ อันนี้เราไปดูต้นทางน้ำตกกันก่อนนะครับ ที่มีสัญลักษณ์จปร.ของเสด็จร.5นะครับ นี่คือต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำลงไปมีเรื่องน้องลิงด้วย น้องลิง นี่เราข้ามได้นะครับ เป็นสะพานไม้ข้าม จุดตรงนู้นจะเป็นต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำ มาจากบนถ้ำ เดี๋ยวเราจะไปดูป้ายกัน สัญลักษณ์จปร.
อันนี้คือทางเดินขึ้นไปนะครับ ไปดูสัญลักษณ์จ.ป.ร.ตอนนี้น้ำน้อยนะครับ ถ้าน้ำเยอะจะสวยกว่านี้ นี่คือพระบรมาภิไธย จ.ป.ร.สมเด็จพระพุทธจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และนี่คือสัญลักษณ์นะครับ รอ ห้ามสัมผัสหรือแตะต้องประติมากรรม ห้ามขีดเขียน ห้ามตั้งแคมป์ ห้ามสูบบุหรี่นะครับ อะไรต่างๆ ห้ามส่งเสียงดัง ปฏิบัติตามกฎนะครับ ขึ้นถ้ำพระโพธิสัตว์กันครับ ข้างบน 337 ขั้น นู่น ไป ดูทางซะก่อนครับ ดูทางซะก่อน โอ้โห เราเจอแล้วครับ บันไดขั้นที่150 150แล้ว เหลือครึ่งทาง มองจากมุมนี้นะครับ ก็จะเห็นเจดีย์ เราเพิ่งถึง200กว่าขั้นเอง อันนี้ไปถ้ำ ซ้ายมือจะเป็นถ้ำเลียงผานะครับ เดี๋ยวเราไปถ้ำเลียงผากัน ก็เดินมาไม่ไกลนะครับ ถึงละ ถ้ำเลียงผา ก็จะมี เจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงนี้ ก็มีหินย้อกหินย้อยนะครับ ก็มีโอ่ง ใบเล็ก ข้างในก็จะเป็นพญานาค องค์พญานาคอยู่ นี่ก็จะเป็นถ้ำไม่ลึกมาก โอเค ไปกันต่อครับ อีกอึดใจเดียว ได้ละ300แล้วครับ300แล้ว ขั้นที่300ถึงแล้ว337ขั้นนะครับ ถึงแล้ว แล้วครับ337ขั้นถึงแล้ว ผู้พิชิต337ขั้น ใช่ นี่นะครับ วัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะครับ ถึงแล้ว ว้าว เข้ามาก็จะเป็นถ้ำกว้างๆโล่งๆอย่างนี้นะครับ แล้วซ้ายมือนี่จะเป็นนี่ ที่เราต้องมาดูกันนะครับ มีอายุมากกว่าพันปีนะครับ ป้ายจารึก สวยงาม ภายในถ้ำก็จะเป็น เจดีย์แล้วก็มีพระพุทธรูปต่างๆอยู่ อันนี้ก็จะเป็นหินยอกหินย้อยนะครับ ในถ้ำนี่โล่งกว้างมากนะครับบรรยากาศถ่ายเทนะครับ ไม่อึดอัด สบายมาก บนถ้ำนี่ เหมือนกับเอาอะไรมาแต้มเลยนะครับเนี่ย เป็นรอยแต้มสวยงามเหมือนกัน นี่คือศิลาจารึกหัวใจพระพุทธศาสนา เขาบอกมุมนี้จะเป็น หัวพญานาค แล้วแต่มุมมองนะครับ เอาละครับ เราออกมาจาก ถ้ำแล้วครับ ออกมาจากถ้ำพระโพธิสัตว์แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเดินลงกลับกันครับ ทางลงน่าจะไวหน่อย
ถ้ำน้ำพุ แล้วก็จะไปถ้ำ
ไป ลุย ตอนลงไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่จะหัวทิ่มเท่านั้นเอง ยอด เหนื่อยมาก โอ้ถ้ำลุมพินีสวนหิน 430 เมตรนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรา มาวัดกันใหม่ อันนี้เรา เอาถ้ำพระโพธิสัตว์ไปก่อน 210 เมตร เดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่